สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีน้องไอซ์นะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่องตะกร้ออินดี้นะครับ มาทำคลิปอัปเดตนะครับ หลังจากหลังจากที่รับปากคอมเมนต์ไปประมาณ ปีที่แล้วนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ทำคลิปให้เลยนะครับ ว่าอยากเห็นน้องไอซ์เตะไปถึงไหนนะครับ ในระยะเวลาฝึกมา หนึ่งปีกับอีกประมาณหกเดือนนะครับ อ่าหนึ่งปีหกเดือน เดี๋ยวให้เตะให้ดูเลยนะครับ ลูกแรกเลยนะครับ ความสูง เดี๋ยวก่อนนะครับ ความสูงแรกนะครับ อยู่ประมาณเลยเลยสุดมือไปประมาณหนึ่งคืบนะครับ เอาความสูงแรกก่อนนะครับอ่ะ เอาเตะความสูงแรกก่อน ข้างสนามก็เป็น อ่ะลูกแรกก่อน ลูกแรกนะครับ อ่า ในระดับ หนึ่งคืบนะครับ เตะถึงสบายนะครับ เดี๋ยวทำตะกร้อในระดับต่อไปนะครับ เอ้ย ขึ้นไปพอดีไหม ระดับที่สองนะครับ จะอยู่ในระดับไอเดี๋ยวให้ไอยกมือให้ดูนะครับ ว่าจะอยู่ในระดับที่สูงขึ้นไปนะครับ ประมาณ สองคืบนะครับ หรือเกือบเกือบหนึ่งศอกนะครับอ่าเดี๋ยวแอดมินจะไปจับเสาให้ น้องเตะนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ลูกที่สองนะครับ เอาใหม่นะครับเอาใหม่ห้า สี่ เข้านะเข้านะสองหนึ่งเอา ไม่ถึงว่ะยกมือดิ ยกมือดิ
เตะข้าง ขึ้นตรงๆเลย
เข้าใหม่นี่ไปเข้าทางนู้นดิ
เออ
ขึ้นไปหา เพิ่มขึ้นมาหนึ่งคืบนะครับเตะอยู่สามครั้งนะครับ ในจังหวะสองครั้งแรกนะครับที่ไม่ถึงนะครับน้องไอซ์บอกว่านะครับกลัวนะครับตัว ล้มลงไปใส่เหล็กนะครับเลยเปลี่ยนเปลี่ยนด้านนะครับเปลี่ยนด้านมาให้เตะอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วเข้ามันจะเข้าเตะได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า การพัฒนานะครับหนึ่งปีหกเดือนนะครับโดยประมาณนะครับแอดมินก็จำไม่ได้นะครับ ว่าฝึกมานานแค่ไหนก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะไปถ่าย ลูกเตะในสนามให้ดูนะครับว่า เตะได้ อ่ายังไงนะครับเดี๋ยวจะให้เตะในสนามสักสามลูกเดี๋ยวเตะลูกแขวนอีกสักหนึ่งลูกนะครับ
ศูนย์แปดแต้มเดิมเลย แต้มเดิมเลยศูนย์แปด ศูนย์แปด
โอเคนะครับ อัปเดตให้น้องๆนะครับที่ถามเข้ามานะครับน้องไอซ์ฝึกตะกร้อไป จะเข้าปีที่สองเตะได้ขนาดไหนแล้วนะครับอันนี้คือนอกสนามนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูในสนามนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับอ่ะต่อไปนะครับมาอัปเดตนะครับ มาอัปเดตนะครับการพัฒนานะครับลูกเตะในสนามนะครับเดี๋ยวจะให้ แอดมินนะครับเดี๋ยวแอดมินไปโยนให้น้องไอซ์เตะให้ดูประมาณ ห้าถึงหก ลูกนะครับว่า อยู่ในระดับไหนแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเตะสักหกลูกนะครับให้น้องๆที่ติดตามกันมานะครับได้ชมนะครับ นานแล้วครับแอดมินไม่ได้ทำคลิปนานมากๆนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
บ่อยเพราะว่าข้างมันอยู่ตรงนี้เอง
ลูกที่หนึ่งนะครับลูกที่หนึ่ง พร้อมนะ ลูกที่หนึ่งนะครับ
เริ่มไม่กินแล้วเพราะว่า ต้องกินนี่โพครับ
เข้าตัว โดนอะไร
โดน
โดนแข้งแล้วโดนหลังเท้าลูกที่หนึ่งนะครับเตะสองจังหวะในคือลูกเดียวนะครับ
ในตรงนั้นอ่ะตรงหน้า
ลูกที่สองพร้อม
เนี่ยตรงนี้
ช้าอยู่นิดนึง ลูกที่สามนะครับ เร็ว
เช้าเหมือนกัน รถรถรถไฟที่มารับของ ที่มารับของที่ โอ้มันไม่ได้คาดหลายอยู่ เอาดีครับ
ลูกที่สามนะครับ ต่อไปเป็นลูกที่สี่
มันนี้ไม่ไล่ค่ายบ่ดอน มันนี้ไม่ไล่ค่าย
เร็ว ลูกที่สี่แล้วนะครับ ต่อไปเป็นลูกที่ห้า เตะเลย เฮ้ย เก่งว่ะมันเตะได้สองครั้ง เตะได้สองครั้งในจังหวะเดียวนะครับ อีกสองลูกนะครับ สองลูกอีกสองลูก เอา ลูกนี้ให้วิ่งไปหัวเสาเลย วิ่งเตะเป็นไหมแล้ว ไม่ได้นะครับอีกลูกหนึ่ง เร็ว เออ
เหรอแม่
อ่ะ พอ
ไม่ได้เอาไปแม่
อ่ะก็อัปเดตให้ดูนะครับในสนามแล้วก็ข้าง
แช่อะไรอ่ะ
นอกนะครับหนึ่งปีกับ ประมาณหกเดือนนะครับ ให้น้องๆได้ชมกันนะครับ น้องๆที่กำลังฝึกอยู่นะครับ ก็
สนามน่ะ
แอดมินก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่กำลังฝึกและชื่นชอบในกีฬาตะกร้อนะครับ สู้ๆต่อไปนะครับ สักวันต้องฝึกได้แน่นอนครับ วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ไอ